สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่คือรายการเกมไฟไฟทุกเกม
เกมไฟ
แต่งตัวดีมีรถขับ โทรศัพท์มีกล้องว่ายน้ำเป็นนิวคิงคัลเลอร์ครับ
ผมอาร์มแอซิดพิทโทราครับผม
อ่ารายการเรานะครับผมคุณอาร์ม
ครับผมมึงจะอ่านทำไมทีแรกครับผม
อ้าวก็คุณเป็นพิธีกรหลักผมเป็นดารางงงงงง่อยนะเจ้า
อ๋อ เอาครับสำหรับรายการเราชื่อว่า Game Fight นะครับก็จะมาพูดถึงเกมเด่นๆ และจะมารีวิวให้ดูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วจะเอาเกมนั้นน่ะ มาแข่งกัน
ครับ
แล้วใครที่แพ้จะถูกทำโทษนะครับเกมในวันนี้ที่เราจะมาเสนอกัน เกมเนี้ยผมพูดได้เลยว่าเกมเนี้ยคือเกมในตำนาน
แย่
นะครับผู้ชาย
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ผู้ชายไทยต้องเล่น
อ่า
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตุ๊ดแต่โอเคไม่นับครับ
ผมเชื่อว่าใครที่มีเครื่องเกมในที่ติดบ้านอ่ะต้องมีเกมนี้แน่ๆ
PlayStation Xbox Nintendo Wii นะมีเกมนี้แน่
ไม่ไม่
นะ
วีไม่ออกวีไม่ออก
เออ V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 
วีไม่ ออกวีไม่ออก
เกมที่พูดถึงวันนี้
นั่นก็คือ
Ben เทน อ่าเกมนี้มีหลายภาคนะผู้ชายไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เล่นตุ๊ดนะนะเป็นเทนนะ
หนึ่งเทนป้าไม่ใช่
เทนไง
จะบ้าหรือบ้ายังไม่มีเลยนี่เกมนี้
ว่า
เฟสหรือ Pro Evolution Soccer
เย่
และในตอนแรก ไอเกมเนี้ยไม่ได้ชื่อว่า Pro Evolution แต่ชื่อว่า Winning
วินิ่ง
เล่นในเครื่อง Play วัน
เครื่องสีขาวๆเพวันบ้านมีเปล่าเออ
Play วัน อ่าขาวๆเทาๆเครื่องใหญ่ๆ อ่าจนเกมเนี้ยเล่นมันมาเรื่อยๆแล้วก็มีชาวยุโรปมาทำความสนใจก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนจากชื่อ Winning
นิ่งหนึ่งสองสามสี่
เป็น อ่า ใช่เป็น Pro Evolution ในปี สองพันแปด
คือพูดง่ายๆคือเขาเทคโอเวอร์จากบริษัทญี่ปุ่นไป
อ่าต่อไปเราก็จะมาเข้าสู่ ลึกๆของตัวเกม
ครับ
ว่ามีอะไรให้เล่นบ้าง อันแรก ก็จะเป็นแมตช์
แมส
แมตช์นะครับเราก็จะเล่นกันธรรมดา เล่นเล่นแข่งแข่งกันก็ต้องเราก็ต้องเข้าอันนี้เป็นแมตช์
จ้ะ อืม
เขาไปเลือกทีมแข่งกัน
ครับ
เดี๋ยวเราต้องเข้าอันนี้แน่นอน
<laughs> มา
อ่า
อันที่สอง
อันที่สอง
ยีฟ่า
เป็น ยูฟ่า
อ่า <laughs> ยูฟ่า
ยูฟ่ายูฟ่านี่กินอร่อยมีสอดไส้
อันนั้นมันยูโร
เฮ้ยบ้าแล้วคุณ
บ้า มุกมุกกุ้งเต้นอีกแล้ว
อ่า อ่ายูฟ่าแล้วก็จะเป็นก็ยูฟ่าทั่วไปที่เราดูดูกันตามทีวี
ต่อ ครับ
แล้วก็ส่วนต่อไปก็จะเป็นฟุตบอลไลฟ์ อันนี้อันนี้เราจะเป็นแบบว่า
เป็น โค้ช
เป็นความเป็นส่วนตัวของเรามาก
อืม
ซึ่งอันแรกเนี่ยเราจะเล่นเป็นโค้ช เราสามารถซื้อตัวนักเตะมา ทำอะไรกับทีมเราได้ส่วนอันที่สอง Become the Legend ก็ เนี่ยมีงอก
เป็นตัวของตัวเอง ใช่ไหมเป็น
ไม่ใช่
ก็เป็นตัวของตัวเองที่เราเล่นไง
อ๋ออ่าใช่
คุณอย่าเถียงโถคุณอาร์ม
เราเข้าไปแล้วเราจะเล่นเป็นนักเตะแล้วก็จะมีพัฒนาพัฒนาการทุยพัฒนาการของนักเตะไปเรื่อยๆอ่าครับผม
มีซื้อตรงซื้อตัว
แล้วก็
หลัก
Combination Cup ก็จะเป็นการแข่งถ้วยทั่วไป Training ก็จะให้รู้ว่า
ๆฝึกซ้อม ยิงยังไงฟรีคิกยังไง
มีเทคนิค อะไรแล้ว Edit ก็คือ Edit นักตัวนักตัวทุย
นักเตะเออโอ้เบื่อจริงเลยร่วมรายการของคุณเนี่ย
นักเตะ พูดเยอะล้วน อ่าแล้วก็จะมี Edit สนามอะไรอย่างเงี้ยทั่วไปครับ
ครับผม
อ่า
หลักๆเนี่ยมีประมาณนี้ครับผม
หลักลัก อ่าครับผม มาถึงในช่วงท้ายของรายการเราก็ชื่อก็บอกแล้วว่าเกมเกมไฟทุยเกมไฟไฟทุกเกมเราก็จะเอาเกมที่เรามานำเสนอในเมื่อตอนช่วงแรกๆมาไฟกัน
วอร์ม
มาดูว่าใครเจ๋งกว่ากัน
วอร์ม วอร์มมา
และสำหรับคนที่แพ้ต้องมีบทลงโทษนิดนึง
คือ
ให้อีกฝ่ายหนึ่งทำอะไรก็ได้ถ้าชนะ
ไปคิดก่อนเตรียมตัวพี่เตรียมตัวแพ้เลย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยน้องเด็กๆนะ
ผมว่าเข้าเกมหน่อยจะเสียเวลา
จอยหนึ่งนะ
ใช่
เอาไปที่แมตช์ แมตช์ F นะ
Exhibition Match
ทีมที่ผมจะเล่น คือเรอัลมาดริดครับคริสเตียโนโรนัลโด
อ้าว งั้นก็เรามาเจอ ในลีกเดียวกัน ผมจะเล่นบาร์ซ่า
พุย
คุณโดนแน่ ถึงภาพจะเป็นปูโยแต่ผมหวังกับเมสซี่ไว้มากวันอธิบายคุณอธิบายตัวคุณก่อนว่าใครเล่นตรงไหนบ้าง
ผมจะจับโด้ครับมาเล่นขวาดิมาเรียซ้ายหน้าผมจะเอาเบนซิมา แล้วก็กาก้านี่ครับสี่ตัวมีสี่ตัวก็ชนะครับ
อ่าครับผม
พอ
ส่วนบาร์เซโลนาผมจะเอาเปโดรออก
เก่งพี่เก่งไอโดอ่ะ
ออกก่อนเลย ผมเอาออกผมมั่นใจในวิยา แล้วจับวิยาครับแทนเมสซี่ แล้วเอาวิยาดันขึ้นมาหน้าหน่อยนึง
เมสซี่ออกพี่ภาคนี้ไม่เก่งไม่ฟิตด้วย
มาเล่นไหม ไม่ใช่สิ เชสฟาเบกัสเล่นดีไหม
กาก้าครับ อาลองโซวันนี้เดี๋ยวผลิตเล่นแผน counter attack ครับส่งบอลเร็ว อ้าว
คุณโดนแน่ถึงเมสซี่ตัวความหวังไม่ไม่ไม่ได้
อ้าว ไม่มีครับไม่มีนี่ครับนี่ครับนี่นี่ไอ้โด
เย็ดเย่แล้วครับ
ไม่ไม่นะ
ไปแล้วครับ
ไม่นะล้ำหน้าพี่ล้ำหน้าพี่ล้ำหน้า
เดวิด วิยาจัดแล้วครับผม
ล้ำหน้าชัดๆลูกนี้
วิยา
มันล้ำอ่ะ
ไม่ล้ำมึงดูดีๆ
ศูนย์ศูนย์อยู่ มันล้ำหน้าเนี่ยโดย
เดวิดวิยา อย่าเจือนอย่าเจือนเป็นไง
แย่ว่ะ
ผมบอกแล้วมึงต้องโดนผมวันนี้
แย่ จอยมันไม่ดีพี่ทาง
เฮ้ย โทษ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 ไปเรื่อย
ครับสำหรับเกมวันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้
ก็เมื่อกี้เตะบอล้เตะบอลเหนื่อยๆนะให้กินน้ำ
โอ อิ่มอ่ะ
ให้กินน้ำแก้วเดียวไม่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 ปวดร้าวอะไรมาก
อิ่ม น่ารักนะให้กินน้ำนะแต่ตอนเสร็จ
ก่อนอย่างแรกสลิมแม่อิมตัดหน่อยเปรี้ยวตัดมินิเมตเปล่าพี่
อิ่มแล้ว
เดี๋ยวจะหลับ เนสกาแฟ
โอ้ยพอเออ
เนสกาแฟสดชื่นหน่อยสดชื่น น้ำบิ๊ก น้ำบิ๊กโคล่าเสริมกำลังกระดูก
อะไร โอ้
วิตามิน
ย มันจะไม่ทูโกไม่ต้องคืนขวด
ทูโกไม่ต้องขึ้นขวด วิ่งเหนื่อยเหนื่อย วิ่งเหนื่อยเหนื่อยสปอนเซอร์เติมเกลือแร่ ยัง
พอ
ยังก่อนนอน
อะไรอ่ะ
ก่อนนอนตบซะหน่อย แกง่วงต้องสามเจ็ด
โอ้ยอุ่นเลยนะ
หลับสบายหลับสบาย อ้าว เรามาปรุงกันนะ เส้นเส้น
บอกว่าไม่เอาเนื้อ
เส้นเส้นเลย
ก็บอกอยู่ไม่เอาเนื้อ
เส้นไว้ก่อน
พอ
เฮ้ย
พอ
น้ำน้ำนิดหนึ่งน้ำน้ำ ไปลอย
เหี้ย โอ้ บิ๊กบอยบิ๊กบอย
นี่ละแกน
กึมกึม
กินมันยากกินมันยาก
พอพอก่อน
โอเค อ่า เวลาสำคัญ คนก่อนเดี๋ยวตกตะกอน อ้าวลอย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 อ่ะเพื่อสุขภาพ เดิน
แม่งเลยน้องพับมาเลยไมโล
อดแก้วอดแก้ว
อ๋อน้องแก้วผม
อดแก้วอดแก้ว
เรามีทีม Security อย่างดี
สัตว์เอ้ยกูมาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ฉันมาทำอะไรที่นี่แดก
แดกหมดแดกหมดแดกหมด
ยังยังยัง เออ Security กลาง เอ้ยเอ้ยเอ้ยยังยังถือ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 เออถือไว้ถือไว้
พอ มึงกลับกูว่าอะไรเปล่า เหี้ยแม่งไม่ไหวจริงว่ะ
โอ้ยตายโอ้ เออ กูไม่ได้เข้าไป ครับ จบไปแล้วกับการลงโทษ
แย่มาก
เกมเนี้ยสนุกจริงที่เรารีวิวให้ดู
ชนะไงชนะสนุกไงไม่
อ้าวแล้ววันนี้ก็คงมีแค่นี้แหละนะ
ก็ไม่ต้องเชิญผมมาแล้วนะ
เทปหน้าเทปหน้ามาใหม่เทปหน้ามาใหม่กับเกมอื่นอ่าครับผม ต้องขอจากกันเพียงแค่นี้ครับ
เราสองคนลาไปก่อนสวัสดีครับพวกติดเหี้ย
สวัสดีครับ